คงจะเป็นครึ่งทาง สำหรับลูกๆเรายังเหลืออีกอยู่3 ปี ถึงจะจบในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 นั่นคือสายสามัญ ในระดับม.6 นะครับ เพราะนั้น ลูกๆม.3 ก็หลายหลายคนที่จะยังจะเรียนต่อที่นี่จบม.3 เป็นครึ่งทางของโรงเรียนบ้านลงไปลองดูที่ ว่าจะมีความสุขไหม เช่นเดินทางมาทำงานกรุงเทพ หรือเดินทางไปอยู่นอนอยู่กับครอบครัวอื่นซึ่งไม่ใช่บ้านหลังเดิม นะครับ ความรู้สึกความแตกต่างนั้นมันจะแตกต่างกัน นะครับก็อยากจะฝากบอกลูกๆว่าไม่มีที่ไหนที่จะมีความสุขเท่ากับบ้านหลังเดิม พ่อแม่คนเดิมครูบาอาจารย์คนเดิม นะครับ ถ้าลูกๆไปศึกษาที่อื่น เช่นอาจจะไปเรียนในระดับสถานศึกษาที่อื่นไม่ว่าจะเป็นปวชหรือว่าม.6 ในสถานม.4 ในสถานศึกษาอื่นลูกๆจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับสังคม นะแต่ก็อยากจะบอกลูกๆว่า โรงเรียนแห่งนี้ยังรอรับ เราจะเดินออกจากสถาบันสถานศึกษาแห่งนี้ นะครับจะไปกราบลาหลวงปู่เรา เพื่อขอโอวาทเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะว่าหลวงปู่นั้น ก็ถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเราเป็นผู้มีคุณูปการ กับโรงเรียนเรานะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโส ก็รอจบม.6 แล้วค่อยไป ถือว่าเป็นประเพณีและก็โรงเรียนก็ถือโอกาสไปรายงานการจบการศึกษาของลูกๆด้วยนะครับ เราได้นัดหลวงปู่ไว้แล้วประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เพราะนั้น แตกต่างได้แต่เราจะไม่แตกแยกกัน เราเป็นเลือด เนื้อของศิลาทอง จำไว้นะลูกนะ ดอกไม้ประจำโรงเรียนเราคือดอกปาริชาติ ดอกทองหลาง นะครับ ดอกทองหลาง คือดอกไม้ประจำโรงเรียนเรา เป็นดอกไม้ ที่บ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคลเป็นดอกไม้ที่มีค่าเพราะว่ามีคำว่าทอง เพราะนั้นโรงเรียนเราถึงได้ตั้งชื่อว่า นะครับเพราะนั้นอยากจะให้ลูกๆไปอยู่ที่ไหนก็ตามขอให้เป็นข้าวเปลือก อย่าเป็นข้าวสาร อีกต้นหนึ่ง แล้วก็จะให้ผลผลิตเป็นงอกออกมาเป็นรวง ส่งข่าวมาให้ครูบาอาจารย์ได้ชื่นใจบ้าง ส่งข่าวมาหาอาจารย์มีครูคนไหนที่รังเกียจลูกศิษย์ ฟังนะ ไม่มีครูคนไหนที่คิดร้ายต่อลูกศิษย์ นะครับ ไม่มีครูคนไหนที่ไม่อยากให้ลูกศิษย์เก่ง ไม่อยากให้ลูกศิษย์ดี เพราะนั้น คำดุคำด่า